敵の石
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
จะ report มึง
味方の石像が破壊された。仲間がやられました。敵式神討ち取ったり。封印報告の断り。封印三種の神器電光石火。敵式神討ち取ったり。
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยกันแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ถึงคิวอีกหนึ่งชิกิมิที่มีทางบ้านให้ขอมานะครับซึ่งก็ขอนานแล้วแต่ผมก็เพิ่งทำ <laughs> กับอุบุเมะนะครับผมอุบุเมะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชิกิมินะครับที่ถ้าให้พูดตรงๆเลยเนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าประมาณนึงนะแต่ด้วยความที่ตัวมันก็เล่นไม่ได้ยากอะไรมากมายแล้วก็ถ้าเดินเกมดีๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แรงพอสมควรเลยด้วยก็เลยยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังมีคนพอจับอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นชิกิมิประเภทนินจานะครับเลนส่วนใหญ่ที่เอาไปก็เป็นในส่วนของป่านะครับผมแล้วก็จะมีบางเกมนะครับที่เขาจะไปอยู่ในส่วนของเลน top นะความยากของตัวนี้นะครับอยู่ที่3ลูกไฟนะครับผม skill ของอุบุเมะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ let's go โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครมันอย่างเช่นเคยกันเลยนะครับผมจุดเด่นนะครับดาบวิหกวายุทุกครั้งที่ร่างเงาลวงตาที่เกิดจาก skill ของตัวเองนะครับโดนศัตรูจะทำการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะครับผมร่างเงาลวงตานะครับก็คือหนึ่งใน mechanic skill ของอุบุเมะนะครับโดย skill แต่ละ skill ของเธอเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนร่างเงาปล่อยออกไปอยู่นะอย่าง skill แรกนะครับจะเป็นการปาร่างเงาไปนะครับส่วน skill ที่ 2 จะเป็นการทิ้งร่างเงาไว้มันถึงจะตามกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของ ultimate ก็มีเหมือนกันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับต้องเป็นร่างเงาโดนเท่านั้นนะครับผมถึงจะทำการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะ skill ที่1นะครับผมเงาปีกวิหกในส่วนของ skill นี้จะเป็น passive นะครับเมื่อเราทำการใช้ skill โดนศัตรูนะครับเราจะได้รับ stack เงาปีกวิหกขึ้นมา 1 อันนะครับโดยจะขึ้นเป็นอยู่บนหัวของเราเลยนะครับสามารถเก็บได้สูงสุดอยู่ 4 ขั้นและจะเพิ่ม effect slow ให้กับ skill ของตัวเองด้วยนะครับเมื่อ stack ครบ 4 ขั้นนะครับร่างเงาลวงตาของเราที่ปล่อยออกไปนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะวิธีการสังเกตดู stack ง่ายๆก็คือบนหัวเราจะเป็นรูปตาที่มันลืมแบบเต็มตานะครับ skill ที่2นะครับระบำนกกระเรียนเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการปล่อยร่างเงาลวงตาออกไปยังทิศทางที่เรากำหนดสร้างเป็นความเสียหายกายภาพและ slow เป้าหมาย 20% นาน 0.6 วินาที เมื่อ skill นี้โดนศัตรูนะครับ skill จะหยุดทันทีและก็ตกลงสู่พื้นรอบๆตัวที่เป้าหมายโดนนะแต่ถ้าเป็นในส่วนของ creep มันจะพุ่งผ่านนะครับและหลังจากนั้นนะครับ skill ที่ตกอยู่ตรงพื้นนะครับจะระเบิดออกสร้างเป็นความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีพร้อมกับ slow อีก 20% นาน 0.6 วินาที skill นี้นะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่ monster นะครับผมอีก 1.1 เท่านะครับ skill ที่3นะครับผม Night Visitor เมื่อเราทำการกดใช้แล้วนะครับผมจะทำการพุ่งตัวออกไปยังทิศทางที่เรากำหนดและก็จะทำการทิ้งร่างเงาลวงตาไว้ในยังตำแหน่งที่เราพุ่งออกมาด้วยนะครับ เมื่อเราทำการพุ่งผ่านนะครับจะทำการสร้างความเสียหายกายภาพพร้อมกับ slow อีก 20%แก่เป้าหมายที่เราพุ่งผ่านนะนาน 0.6 วินาที และหลังจากนั้นนะครับ 1 วินาทีร่างเงาลวงตาที่เราทิ้งไว้นะครับจะทำการพุ่งตามตัวเราไปสร้างเป็นความเสียหายเวทพร้อมกับเอฟเฟกต์ stun อีก 0.5 วินาที แก่ศัตรูที่อยู่ระหว่างทางและก็รอบๆตัวเรานะครับ และก็เมื่อเราทำการใช้ ulti นะครับผมร่างเงาลวงตาจะทำการพุ่งกลับมาหาเราทันทีเลยนะครับ Ultimate Skill นะครับผม Hack and Slash เมื่อเราทำการกดใช้แล้วนะครับจะทำการกระโดดฟันอย่างต่อเนื่องทั้งหมด 3 ครั้งสร้างเป็นความเสียหายกายภาพ แก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมี แล้วก็จะทำการทุ่มลงสู่พื้นอีก1ครั้งนะครับผมสร้างเป็นความเสียหายกายภาพเหมือนกันพร้อมกับกระแทกศัตรูรอบๆตัวเราอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็การโจมตีจาก ulti แต่ละครั้งนะครับจะทำการ slow เป้าหมายลงอีก 10%นาน 1 วินาที และก็การโจมตีครั้งนี้นะครับจะถูกนับว่าใช้ร่างเงาลวงตาไปแล้ว 1 ครั้งด้วยนะเอาง่ายนะครับโดยรวม ulti จะทำ damage ทั้งหมด 4 ฮิตนะครับ stack ของ passive มันก็จะเต็มทันทีเลยนะครับ เห็นไหมดวงตามันเต็มทันทีเลยนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูล skill ของตัวอุบุเมะหน้าที่ของอุบุเมะนะครับผมก็ด้วยความที่เป็นนินจานะครับไม่มีอะไรมากรวมตัวสำคัญนะครับแต่มันเป็นตัวที่เข้าแล้วต้องดูจังหวะดีๆหน่อยเพราะ skill ต่างๆเนี่ยเข้าไปแทบถวายตัวเลยก็ได้ skill หนีนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับดังนั้นนะครับใครที่จะเล่นตัวนี้ต้องดูจังหวะการเข้าดีๆด้วยนะ combo นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากตัวมันมีแค่3 skill ด้วยที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะเข้าเลยก็คือดูจังหวะดีๆนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็รอให้เขาใกล้ตายก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมเพราะตัวเรามันค่อนข้างที่จะบางแล้วก็ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันหมด skill เลยไง combo นะครับผมแล้วก็จะทำการใช้ 2 ต่อศัตรูไปเรื่อยนะครับปาต่ออย่างนี้ไปเรื่อยเลยนะเพื่อจะเป็นการเลี้ยง stack ของ passive แรกด้วยแล้วหลังจากนั้นนะครับผมถ้าศัตรูมันใกล้ตายอย่างเงี้ยแล้วก็ทำการสไลด์3เข้าไปแล้วก็บวกได้ ulti นะครับจากนั้นก็ตีปกตินะย้ำอีกทีนะครับต้องดูจังหวะดีๆด้วยนะ ประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับผม ulti ของอุบุเมะนะครับสามารถย้ายตำแหน่งได้โดยใช้แฟลชนะครับซึ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับ ulti เราจะอยู่ระยะประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งมันไม่โดนศัตรูแต่เราสามารถใช้แฟลชเคลื่อนที่ได้นะครับ ประมาณนี้นะไอเทมของอุบุเมะนะครับก็จะเป็นในส่วนของไอเทมประเภทเพิ่มความเสียหายพวก skill เป็นหลักนะครับเคียวต่างๆอะไรเงี้ยไอพวกที่มันเพิ่มความเสียหายจาก skill นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของไอเทมที่แบบทำให้เราละลายอีกฝั่งเขาให้ได้ง่ายที่สุดนะครับผมอย่างเคียวปอโลกก็ใช้ได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมตามสถานการณ์เลยนะครับผมโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของตัวอุบุเมะช่วงต่อไปครับจะเป็นในช่วงของ gameplay ของอุบุเมะแล้วนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับอ๋อเกมนี้ผมจะเอาอุบุเมะไปบนนะเพราะผมป่ามาหลายเกมแล้ว <laughs> อยากจะไปยืนเลยบนบ้างเปลี่ยนบรรยากาศให้คนดูไงโอเคเราไปเริ่มกันเลยเนื่องจากตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยฝนมันตกนะครับทำให้เสียงฝนเข้าในเสียงคลิปแบบเยอะมากเลยนะคือผมลองเช็คแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องเลยดังนั้นเกมนี้ผมเลยจะมาเป็นภาคทับแทนนะครับตอนแรกก็ว่าจะอัดใหม่แหละแต่เกมนี้มันมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยไงผมเลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะรอบนี้ชนเลนกับทาคิยาชะนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะป่าก็มาเติมบ่อยทาคิยาชะก็ด้วยความที่มันกดหนักอยู่แล้วด้วยดูสภาพผมนี่เนี่ย ลุงแง่ติดป้อมเลยเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่แค่เขานะครับที่มีป่าเราก็มีป่าเหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้ผมเลยเรียกเพื่อนให้มาทำการลุมประชาทัณฑ์นะครับอันนี้ไม่ได้เรียกว่าลุมนะครับเขาเรียกว่าพลังแห่งความสามัคคี ยืนเลนอยู่ดีๆพี่ก็มาซะบ่อยจังเลยพี่เป็นอะไรกับผมไหมเนี่ย FC ใช่ไหมผมรู้นะเนี่ยโอ้โหดีนะเรายังมีอันติอยู่เลยรอดมาได้นะแต่ก็สภาพจะตายแหละไม่ตายแหละด้วยความที่เลนบนเราล้าวความห้าวของเขาก็มีแต่จังหวะนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเราถึงห้าวบายเต็มเท้าก็ยังจะเข้าโอ้โห damage หรือตดจังหวะนี้ลากมะม่วงนี่เรียกกลับบ้านเลยฮะ
封印総国の断り
นาทีนี้ได้เวลางัดพลังแห่งความสามัคคีออกมาใช้แต่หารู้ไหมว่าของเขามีเยอะกว่าเปิดสีฟ้าออกมาเดินแทบไม่ออกกระโดดตอกแต่ก็ไม่โดนใครเมดบอกทำทำไมพี่จังหวะนี้ผมนี่ปวดหัวเลยปล่อยของกันเต็มที่ HP ก็ลิบหลี่เหลือเกินจังหวะนี้ก็อยู่ที่เชิงของใครของมันแต่เมดเราดันลั้นไปโดนเท้าแล้วก็บอกพี่บ่าวฝากที่เหลือด้วยความซวยก็ตกอยู่ที่เราแต่เอวเรานั้นพิ้วกว่าแหมเกือบกลับบ้านคู่ ความมั่นใจที่พกมาเต็มกระเป๋าแต่ฝั่งเรานั้นมีเท้าเยอะกว่าจังหวะนี้ก็อย่าได้รอช้าลุมใส่บาทากันให้เต็มที่ โดดหลบไปอย่างนี้พี่ก็ตามได้แหมไม่รอดหรอกน้อง
仲間がやられました。
ช็อตนี้ผมอยากให้เพื่อนๆดูเองมากกว่าเอาเป็นว่า reflex ผมยังเขงอยู่กันแล้วกันนะ เราเป็นโคตรเท่เลยวะแต่หนึ่งแลกสี่นี่ก็ไม่คุ้มนะเนี่ยทีมทำไรเนี่ยไม่กลับมากันบ้านอย่างนี้แผนกรื้อถอนอย่างอุบุเมะก็ไม่รีรอช้าถอนป้อมให้เต็มที่ถอนยันลากยันโคนไปถึงซวงในกลับมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะจ่า ได้เวลาเก็บตกกองทัพบกช่อง7จังหวะนี้ใครมาพี่ก็ไม่สนพี่ใส่หมดไม่สนลูกใคร สับสองสยองขวัญแต่กลับหวันแค่คนเดียวแต่เหลียวตาไปเห็นชิรานุอิจังหวะนี้หนีไม่พ้นหรอกนะนายจ๋าการกระทำต่อไปนี้ห้ามลอกเลียนแบบถ้าคุณไม่มีกันเวท เลือดกูหายไปไหนหมดเนี่ย องครักษ์พิทักษ์ป้อมคือหน้าที่ของเราเปล่าหรอกกูอยากได้ตังค์ รวยรวยรวย และนี่คือผลของกรรมที่ไปบวกกับเมจเขาโดยไม่มีกันเวท เกิดใหม่สิครับรออะไร split push ที่ดีเป็นหน้าที่ของเลน top แต่โจทย์เก่าบอกแหละครับงั้นไปเกิดใหม่ไป แรงจังวะ แล้วก็ไปเป็นตามยถากรรม นี่มีแข็งหลอกแต่ชิรานี่บอกกูมีอีกดอก แล้วก็แพ้ ใครแค้นไม่มีใครโมโหป่าเกมเมื่อกี้ไม่มี object อะไรไม่เอาเลยทาโกะไม่มีสัก buff โซเกนบิไม่มีสักตัว อีกฝั่งครับกัดฟันแน่นๆนะ มึงเจอกูแน่
発動機。石像が破壊。敵の味方の石像が破壊された。仲間がやられました。
เงอะสะใจโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครนี้ผมว่าก็เป็นหนึ่งตัวนะที่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยตัวมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวยุคใหม่ยังไม่มีด้วยอย่างตอน ulti ที่แบบเป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น iconic สำหรับตัวนี้เลยก็ว่าได้แต่วงก็ค่อนข้างที่จะแคบไปสักหน่อยแล้วก็ตัวมันเป็นตัวที่เข้าแล้วออกค่อนข้างที่จะยากก็อย่างที่บอกไปดูจังหวะดีๆกันด้วยนะครับถ้าใครอยากไปฝึกตัวนี้ก็ไปฝึกได้นะครับตัวมันก็ยังไม่ได้ตก meta อะไรมากนะอ๋อแล้วก็ขอเพิ่มเติมนะครับโอเมโดที่ผมเอาไปในเกมนี้ผมเอาโอเมโดอีโวขั้น2ไปนะซึ่งก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill หรือโจมตีปกติมันจะลด cooldown skill ลงนะครับผมยกเว้น ultimate นะโดยการกระทำใส่ศัตรูนะครับผมจะลดอยู่ที่ 0.4 วิแล้วก็การกระทำใส่ monster นะครับจะลดลงอยู่ที่ 0.3 วินะครับเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งโอเมโดที่เล่นง่ายดีนะตัวมันก็สามารถ maintain skill ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะทุกการกระทำของเรามันลด cooldown skill หมดเลยไงผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะถ้าใครอยากไปฝึกเล่นก็ไปฝึกได้นะครับผมสำหรับผมก็จะมีประมาณนี้นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วย1คลิกของทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป